มาพี่น้อง สวัสดีครับ หลังจากที่เอาออกแล้วก็เอาเข่าครับผม เดี๋ยวจะจุดไฟนะครับพี่น้อง โดเลื่อยยนต์คนเอาถ่านพี่น้อง นะครับ การจุดไฟที่ไม่เหมือนใครนะครับ จุดไฟเตาถ่าน ถัง200 ลิตร ห่างหายกันนาน จุดไฟเลยพี่น้อง ด้วยซองกับไฟที่เรากินนี่พี่น้อง สวัสดีครับ สบายดีสุขุสุขนะครับ เด้ออย่าเพิ่งลืมกันนะครับผม ให้ผ่านเกณฑ์ใน YouTube ไปไว้เลยพี่น้องเอ้ย เปิด2ช่องแล้วยังไม่ผ่านสักช่องเลย โอ้ยความพิการนี่หากินไม่ได้นะครับเนาะ ไม่มีใส่ความพิการนี่ไม่ได้เลยนะครับ ต้องกับความสามารถครับมานำที่ ความสามารถก็คือ ความสามารถของผมก็คือนะครับผมเอวหัก แต่ว่าตัดไม่ เหตุการณ์เหตุงานได้นะครับผมเนาะตามปกติ นะครับผม ทำงานทำการบ่ได้นอนติดเตียงครับ สู้ชีวิตนั่นแหละ ก็ไม่ได้สู้ยังดอกว่า ชีวิตก็ได้ หยุดเลยได้พี่น้องนะ การจุดที่ไม่เหมือนใคร และน่าจะไม่มีใครเหมือน จุดเลยพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเนาะกลางวันมาเนาะ เมื่อวานนี่ก็ ฮ้อนแห้ง แล้วมาตั้งเตาล้อมมันก็น่าคือสิติดไว้วะ นะครับผม อันนี้ไม่ได้ทำงานนะครับก็เลยออกมานา นะครับผมโคกนาหนองหิน บืดดอกครับพี่น้องไม้ปลูกไว้พู นะครับผม เผาลงไป ตัดไว้กับบักลาย ตีแต่บ่มีแห้งเห็ดพี่น้องเอ้ยขั้นบ่ค้านนะครับผม ได้เบิดละเหตุงานเหตุการณ์ ถ้าค้านแล้วเลยครับผมจบ ถ้าว่าค้านเฮ็ดเด้เลยจบเลยครับ สุดเท่านั้น บ่เขาจะอยู่สภาพใดเขาก็เฮ็ดได้ ครับอันดับแรกต้องใจมาก่อนพี่น้อง ใจเราร้อยไหม ถ้าใจร้อยค่อยพูดกัน <laughs> ไร้สาระนะครับพี่น้องอย่าถือสาหาความเด้อพี่น้อง ครับผม ฝากติดตามเด้อครับถือว่า เป็นการเป็นบุญกุศลขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง นี่ครับลุกแล้วบัด ลุกแล้วก็สิตั้งขึ้นนะครับบัดนี้ อ๋อเจอเจอ นี่ครับผม เป็นไงพี่น้อง เปจ้าได้ ไฟก็ลุกวือๆแล้วบัด ไฟก็ลุกวือวือนะครับ ปิดฝาก่อนพี่น้องบาดนี้ เดี๋ยวสิปิดจังปิดแนวครอบเนาะครับผม เดี๋ยวค่อยปิดแนวครอบมัน ควันล่ะพี่น้องบัด ปิดเลยพี่น้อง รอ ควันเขียวควันนั่นอะไรจังมาปิด ประมาณ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง นี่ครับผม นะครับผม ฝากรับชมหน่อยเด้อครับพี่น้อง นะครับผมฝาก ติดตามเนี่ย นะครับผม อันโดเลื่อยยนต์คนเอาถ่านพี่น้อง บ่ได้เห็นงานกับมาเผาถ่านพี่น้อง ลมเริ่มมาแล้วพี่น้อง แดดยังบ่ออก เดี๋ยวนี้ประมาณสักเท่าใด ยังไม่ถึง2 โมงนะครับผม ปล่อยไว้ บ่เกินเที่ยงครับนี่ เที่ยงน่าจะได้ปิดครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ ฝากรับชมเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย <laughs>